สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group NC สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
เรื่องราวปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นเป็นเรื่องราวที่สนุกที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของสามก๊ก ได้รับการแปลเป็นหลายภาษาทีเดียว ส่วนใหญ่จะรู้จักกันนะคะ อย่างฝรั่งก็เรียกว่า Three Kingdom ซึ่งหมายถึงว่าแบ่งออกเป็นสามอาณาจักร เป็นเรื่องที่ใช้กลยุทธ์ทุกวิถีทาง มีทั้งในเรื่องของการบริหาร การแสวงหาอำนาจ การศึกสงคราม การแสวงหาที่ปรึกษา มีคนเก่ง มีนายทหารคนเก่ง อุปนิสัยโง่เฮง การดูดาว สรรพวิชาสามารถหาได้ ในเรื่องของสามก๊กนี้ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องของสามก๊กเราคงไม่ต้องเล่าเรื่องหรือเรียบเรียง ตามลำดับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะได้ดูภาพยนตร์ บางคนก็รู้เรื่องมาบ้างแล้วนะคะ เรามาดูในความเป็นจริงว่าความตกต่ำในราชสำนักสมัยราชวงศ์ฮั่นถือว่าเป็นที่เลื่องลือหรือเปล่า คือจริงๆแล้วสงครามในประเทศจีนเกิดมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนพุทธกาลอีกนะคะ ก็คือยุคจุนชิวจ้านกัวดังที่เคยเล่ามาแล้ว และสงครามนั้นก็ดุเดือด มีปราชญ์ร้อยสำนัก มีมากมายเพียงแต่ว่าการบันทึกนั้นยังไม่ชัดเจน เรียกได้ว่ายังไม่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ พศ.ก็ยังไม่ชัดเจนนัก เรื่องราวก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง มีทั้งเรื่องเล่าตำนาน แล้วก็บันทึกเป็นบางตอนจากหนังสือของขงจื้อ และบางส่วนก็ถูกเผาไปในสมัยฉินซีฮ่องเต้ ดังนั้นประวัติศาสตร์สมัยดั้งเดิมจึงไม่ชัดเจน ปลายราชวงศ์ฮั่นสมัยสามก๊กมีการบันทึกโดยลูกหลานของมาเจ๊กซึ่งเป็นศิษย์ผู้น้องของขงเบ้งและเป็นศิษย์ผู้น้องที่ขงเบ้งโปรดปรานที่สุดด้วยนะคะ ดังนั้นจึงมีใจความละเอียดที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เรามากล่าวถึงสมัยพระเจ้าเลนเต้นะคะซึ่งเป็น ตัวเอกคนแรกที่ก่อให้เกิดเรื่องราวในการแบ่งอาณาจักร ความตกต่ำในราชสำนักเกิดขึ้นถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคะก็เรื่องของฝ่ายใน แม่ผัวไม่ถูกกับลูกสะใภ้ เมียน้อยเมียหลวงไม่ถูกกัน การแข่งแย่งชิงดีกันภายใน มีขันทีเข้ามาเกี่ยวข้อง เรียกว่าครบองค์ประกอบ เรื่องราวของสามก๊กนะก็เริ่มต้นด้วยการมองเหตุอาเพศต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง ดังที่เคยเล่ามาแล้วนะคะว่า แผ่นดินไหวภัยพิบัติ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุที่บอกว่าแผ่นดินจะวุ่นวายเพราะมันเริ่มต้นด้วยคำว่าอาณาประชาราษฎร์เดือดร้อนและไม่ได้รับความใส่ใจจากราชสำนักแม่ผัวไม่ถูกกับลูกสะใภ้ก็คือถ้าเราพูดกันภาษาง่ายๆก็คือพันปีหลวงนะคะไทเฮาไม่ถูกกับฮองเฮา ฮองเฮา เดียดฉันหาเรื่องประหารสนมเอกนะแล้วก็มีเรื่องของการแย่งชิงกันเป็นใหญ่ระหว่างลูกเมียเอกกับลูกเมียน้อยฮองจูเปียนลูกของฮองเฮา และก็ลูกของเมียน้อยสนมเอกอองบีฮูหยินฮองจูเหียบซึ่งต่อมาก็เป็นหลานรักของตังไทเฮา ซึ่งเรื่องราวของการแย่งชิงระหว่างสองพี่น้องโดยที่เด็กทั้งสองนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเป็นการวางยาของพระเจ้าเลนเต้โดยแท้จริงที่ก่อให้เกิดการแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่และเกิดเรื่องราวของสามก๊กในเวลาต่อมาค่ะ